สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ แล้วก็สวัสดี FC MM Channel ทุกท่านด้วยนะครับ คลิปนี้เราพามาดูรถไถนะครับ ลากเครื่องหยอดข้าวนะครับ มาดูครับ มิตซูบิชิครับนี่ GX 5000 ครับ โอ้ไม่เคยเจอครับนี่ เพิ่งมาเจอเพิ่งมาเห็นนะครับ รถไถมิตซูบิชินี่ ครับ อันนี้ก็ลากเครื่องหยอดข้าวนะครับ ดูมันกี่แถวนี่สองคันนะครับหนู ฉะนั้นน่าจะเป็น M60 หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ปั่นโรตารี่ครับ เดี๋ยวเรามาดูคันมิตซูก่อนนะครับ เดี๋ยวไปชมใกล้ๆครับ ทรงก็คล้ายๆกับคูโบต้าตัวเก่านั่นนี่ นี่ครับ ลากเครื่องหยอดข้าวนะครับ หรือว่าเครื่องโรยข้าวนะครับ แทนการหว่านนะครับ กี่แถว1 2 3 4 5 6 7 7 8 8แถวนะครับ มาดูครับมิตซูบิชิครับ GX 5000 ครับ คลิปแรกครับ ที่เจอนะครับ รถไถมิตซูบิชินี่ โอ้ดูครับ กว้างมากเลย ตัวหยอดข้าวนี่ นะครับ 5,000 5,000นี่มันเครื่องมันเท่าไหร่50แรงไหม น่าจะ50แรงหรือเปล่านะครับ <laughs> จะเป็น 5,000 ครับ GX 5000 นะครับใช้เครื่องหยอดก็สะดวกสบายไปอีกแบบหนึ่งครับ น่าจะเสร็จแล้วครับบิ้งนี้ ก็เสร็จแล้วจริงๆด้วยครับ ครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่ได้เข้ามาชมคลิปนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ช่อง MM Channel ของเราด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณมากครับ ก็ติดตามชมคลิปถัดไปเรื่อยๆนะครับสวัสดีครับ